แต่ว่าคลิปนี้แค่มาเพิ่มเติมมาบอกน้องๆกันนั่นเองฮะว่าอย่าไปทำอะไรผิดปกตินะ แล้วก็ skin เนี่ยพวกเองอ่ะได้รับแน่นอน แล้วพวกเองมีโอกาสที่จะได้รับ skin ไอตัววูคองเนี่ยไปถึงเลเวล2ด้วยนะฮะ โดยที่พวกเองแบบไม่ต้องเติมสักบาทอะเล่นฟรีๆไปถึงเลเวล2อะสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะฮะจากคลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมได้ทำไว้นะก็คือการได้มาซึ่ง skin ใหม่ของวูกอง skin EVO ฟรีๆนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยในวันที่ 18 มีนาคมเนี่ยมีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ skin ใหม่ในเวลา 10 โมงเช้าเมื่อวันที่ 18 นี้เองนะฮะอ่ะมาที่หน้าแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้ skin วูคอง Food Monkey เนี่ย มาเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนสามารถไปรับกันฟรีๆได้แล้วนะครับ แต่ในเมื่อมันมาเลยใช่ไหมระบบอัปเกรดดีวะระบบอัพเลเวลอะระบบอัพเลเวลมันเปลี่ยนแล้วนะฮะ มันมีอยู่ 2 ต่อต่อแรกเนี่ย จะเป็นกล่องอัพหินวูคองสำหรับเลื่อนขั้นสูงสุดถึง 100 ชิ้น กับต่อที่ 2 จะเป็นโปรโมชั่นเติมพิเศษอ่ะไม่ใช่ ที่จริงอ่ะมัน EVO 2.0 เนี่ยเป็นรูปแบบ EVO ใหม่นะฮะทุกคน พอเราเข้ามาในนี้นี่กิจกรรมนี้เดี๋ยวไปแนะนำอีกที่ สิ่งที่เราจะต้องได้แน่ๆนะฮะเราดูวันที่ชัดเจนนะในวันที่ 18 เนี่ยระบบวาด 2.0 มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูเป๊ะเห็นไหมมันจะเป็นระบบที่น้องอลิสเนี่ยไปถูกหวานและหวานมันก็จะเคลื่อนที่ผ่านทั้งมังกรหรือว่าตัว Dark Slayer นั่นเองฮะทุกคนและทำให้แบบว่าเราเห็นจุดการยืนของทีมตรงข้ามได้มากขึ้นนะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาเรียกอะไรวะ figure หรือว่าแบบภาพอนิเมะอะไรวะเป็นเขาเรียกภาพอะไรที่มันกดบนหัวและโชว์อ่ะ มาแล้วนะฮะไม่ใช่ภาพอีโว <laughs> ไออีโวรูปแบบ EVO ของ 2.0 มาแล้ว แล้วก็วันที่ 18 เนี่ยตามหา item นะฮะในการเล่นกิจกรรมของไอวูคองเนี่ยก็มาแล้วนะฮะแต่โอ้กิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ 12 อันนี้วันที่ 18 ที่ร้านอาหารสามารถได้มาฟรีเดี๋ยวมาแนะนำแล้วก็ Racing Mode ของ Food Monkey เนี่ยนะจะมาวันที่ 18 นี้ก็คือวันนี้นะฮะมันเป็นโหมดรถแข่งโหมดใหม่นะทุกคนเข้ามาเล่นกันเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกที่จริงก็ไม่เชิงประมาณนั้นแหละนะอ่ะเห็นไหมพอเรากดมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามันมีกิจกรรมการทำอาหารใหม่เดี๋ยวกดมาอ่านเลย มาถึงอันดับแรกนะเขาบอกว่าภารกิจเนี่ยจะมีรายวันนะฮะในการรับวัตถุดิบมาทำอาหาร2เนี่ยวัตถุดิบที่จะทำราเมงเนี่ยนำไปส่งต่อได้นะฮะก็คือทำเสร็จแล้วก็ไปส่งเป็นออเดอร์ให้ลูกค้าเดี๋ยวผมบอกนะฮะออเดอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน3เนี่ยแต่ละวันจะมีการเปิดรับออเดอร์ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น และสามารถนำออเดอร์เนี่ยที่เราทำอาหารเสร็จเนี่ยไปส่งในเวลาที่กำหนดเท่านั้นเหมือนกันนะฮะต่อไปนะฮะจะเป็น 4 หลังจากที่ส่งออเดอร์ตามที่ได้กำหนดครบ ตามของรางวัลแล้วคือส่งออเดอร์ไปปุ๊บเราได้รางวัลมาแค่นั้นจบ อันดับ 5 เนี่ยมันจะได้รับออเดอร์มันจะได้รับของรางวัลก็ต่อเมื่อมันจำกัดนะฮะเฉพาะโหมด5 ปะทะ 5หรือว่าโหมดปกติเท่านั้นนะทุกคนอย่าไปเล่นโหมด V 3 vs 3หรือว่าทาง 3 อะไรพวกนี้มันไม่ได้แล้วนะฮะอ่ะนี่ไงออเดอร์ก็คือเห็นไหมที่เมาส์พี่นะฮะมันเขียนว่าขอราเมงสาหร่ายโนริ1ที่ที่จริงเราสามารถหมุนเปลี่ยนออเดอร์ได้นะที่ตรงนี้นะเห็นปะซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะเป็นหินเลื่อนขั้น EVO ของวูคองนั่นเอง มันก็จะสิ้นสุดภายใน 6 ชั่วโมงนะฮะอาหารเย็นก็มาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรบ้างทำราเมงสาหร่ายใช่ไหมก็กดไปที่ทำอาหารนะฮะทุกคนเห็นไหมมันทำมาแล้ว1อันพอทำเห็นไหมพอได้ปุ๊บแล้วก็เราก็แค่กดส่งอาหาร รีบๆส่งนี้เด็ดจ๋าดิ มันเชื่องจังว่าตอนนี้เรากดส่งอาหารเห็นปะทุกคนเห็นไหมพอเราส่งอาหารเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้เม็ดเลื่อนขั้นมาฟรีๆเลยนะคะอย่าลืมดูกันนะคลิปนี้ดูให้จบนะพี่บอกเลยได้เม็ดเลื่อนขั้นฟรีๆแบบนี้เลยละครับพอเราได้เม็ดเลื่อนขั้นฟรีๆทุกคนต่างสงสัยกันนะใช่ไหมว่าที่มันบอกว่าในข้อที่4เราจะได้รับรางวัลยังไงเนี่ยเห็นปะจำนวนออเดอร์เนี่ยพอ5 10 15 25เนี่ยพอครบปุ๊บเราจะได้เหมือนอันเนี้ย5ออเดอร์เราจะได้ไอตัวชิ้นส่วน rune พอ10ออเดอร์เนี่ยเราจะได้พวกอีโมจินะฮะที่เน้นแบบโดนบนหัวอีโมจิโดนบนอ่ะ มีแค่7วันเท่านั้นนะฮะต่อไปเนี่ยจะรับไอพวกนั้นเนี่ยรับจากกิจกรรมนะฮะก็คือกล่องรูปโปรไฟล์นะฮะรูปโปรไฟล์น้องกล่องของตัว skin Wukong ตัวนี้เองรู้สึกว่าถ้าจะไม่เปลี่ยน skin 2หรือ3นี่แหละมันจะกลายเป็นกล่องอ่ะที่มันล่องหนนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นกรอบ EVO 2.0 นะพี่แนะนำไว้มาทำนะหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วเราก็กดแค่หมุนเปลี่ยนออเดอร์ ออเดอร์ใหม่นะจะเป็นหน่อไม้หนึ่งที่ซึ่งทุกคนต่างสงสัยใช่ไหมว่าเราหาวัตถุดิบเนี่ยมาจากไหนก็นี่ไงได้รับวัตถุดิบจากการที่ login พอ login ปุ๊บเราก็จะได้มาเลยมันจะสุ่มให้นะทุกคนแล้วก็ต่อไปเนี่ยการเล่นโหมด 5v5 เนี่ยมันก็จะสุ่มเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ได้จากไอเนี่ยก็เราก็สามารถใส่โค้ดของคนอื่นได้นะฮะเดี๋ยวพี่ลองใส่โค้ดให้ดูเลยละกันอ๋อตอนนี้พี่มีอะไรจะแจ้งเพิ่มเติมนะฮะทางเพจ ROV เนี่ยมันจะแจ้งขึ้นมานะครับเด็กๆว่าถ้าเราจะต้องการวางไอตัวโค้ดเนี่ย ก็กรุณาวางในเพจนะอย่าไปวางในเพจอื่นไม่นั้นเขาจะทำการแบนแต่พี่ว่ามันก็แบนไม่ได้หรอกแต่ว่าปฏิบัติตามกฎไว้อะดีสุดแล้วโอเคไหมตอนนี้พี่ได้ไปก๊อปโค้ดของน้องคนหนึ่งมานะครับ ก๊อปเสร็จพี่ก็แค่เอาโค้ดเนี่ยมาวางไว้ในช่องปักเห็นปะ แล้วก็กดตกลงโค้ดนี้ถูกใช้ไปแล้วฮะทุกคนเห็นชัดเจนไหมทำไมโค้ดนี้ถูกใช้ไปแล้วเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ดูนะฮะกดตกลงแล้วก็กดกากบาทออกก่อน ดูดีชักช้าจังวะ <laughs> โค้ดเนี่ยจะได้จากการส่งวัตถุดิบนะฮะก็คือเราอะส่งวัตถุดิบให้เพื่อนสมมุติเดี๋ยวพี่บอกอ่ะเรามีวัตถุดิบ ชิ้นนี้มีมากเลยใช่ไหมทุกคนเราก็แค่กดคำว่าโค้ดของคุณโค้ดของคุณเนี่ยทุกคนก็จะเห็นโค้ดของพี่แล้วใช่ไหมก็เอาโค้ดนี้แหละไปกรอกพี่ให้ฟรีๆเลย <laughs> เอาโค้ดนี้แหละไปกรอกไปกรอกที่ไหนไปกรอกที่เดิมเลยทุกคนที่เราได้มาก็คือกดที่นี่รับวัตถุดิบแล้วก็ใส่โค้ดของเพื่อน ก็คือใส่โค้ดตรงนี้ไปเลยครับนี่ตรงนี้แล้วเราก็จะได้รับวัตถุดิบที่เราต้องเลือกเพื่อที่จะให้เพื่อนนะแค่นั้นเองทุกคนง่ายๆแต่พี่บอกได้คำเดียวว่ามันแล้วแต่ดวงนะถ้าพวกเองทำกิจกรรมแบบว่าเล่นโหมดหรือว่า login อะไรแบบนี้โดยที่ไม่ได้ไปเอาโค้ดจากเพื่อนมาเพราะว่ามันจะสุ่มให้เว้ยแต่ถ้าเราไปเอาโค้ดจากเพื่อนเพื่อนอาจจะให้โค้ดที่เป็นสาหร่ายหรือว่าเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายไข่ดาวไข่เจียวเส้นบะหมี่อะไรพวกนี้เราก็จะได้ง่ายๆไงถูกไหมแล้วเวลาของการทำกิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ทุกๆช่วงประมาณช่วงละ6ชั่วโมงนะฮะแล้วมันบอกว่าอาหารเที่ยงเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่นี่ ตี 5ตอนเช้ามั้งจนถึง2 นาฬิกาก็คือในช่วงเวลาเนี่ยควรมาเล่นเกมควรมาทำกิจกรรมนะทุกคน พอเราเข้ามาพบกับหน้าเกมนะฮะตอนนี้หลังจากการอัปเดตผ่านไปเนี่ยโอ้โหหน้าใหม่มาเลยเว้ยหน้าเกมซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะว่ากิจกรรมเมื่อกี้หาได้จากไหนนี่ไอเทมฟรีตรงนี้นะกดเข้าไป เห็นไหมแค่นี้เองฮะอย่าลืมเข้ามาทำกันด้วยนะครับอะไรนี้ได้รับแล้ว คือทุกคนพี่บอกก่อนนะว่ากิจกรรมมันยังคงจะบั๊กกันอยู่นะฮะทุกคน <laughs> คือเห็นไหมพวกเองจำได้ว่าพี่กดเนี่ยเลื่อนผ่านอะไรนี้ไปแล้วเห็นไหมมันก็จะกลับมาใหม่แบบนี้พอเรากดไปอีกมันก็จะหมุนหมุนหมุนเดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งเลยก็แล้วกันนะฮะก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในตัวนี้ใช่ไหมแต่เราทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราขาดหน่อไม้ไงเดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อดีกว่าอันนี้พี่จะมาขอเตือนอะไรนิดหน่อยนะฮะสำหรับน้องๆที่แบบว่า ทักมาเยอะมากในเพจแล้วก็ใต้คอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเนี่ยว่าทำไมผมยังไม่ได้รับ skin ฮะ skin เนี่ยจะได้รับก็ต่อเมื่อเองผ่านเลเวล6แล้วเท่านั้นนะครับซึ่งเลเวล6เนี่ยมีวิธีการผ่านที่แบบง่ายมากแต่พี่ยังไม่ผ่านเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นในเกมช่วงนี้ช่วงสอบไปใครสอบอยู่ก็ขอให้แบบได้เกรดสูงสูงสวยๆนะฮะก็เข้ามาทำกิจกรรมพวกนี้แหละปกติแล้วเราจะต้องอัพเลเวลพวกนี้ให้หมดนะฮะอัพให้เต็มหลอดให้หมดเลยทุกเลเวลพออัพทุกหลอดเต็มเลเวลทุกอันเราก็จะเข้ามาต่อสู้กับตัวบอสไอ้ผมสีม่วงตัวเนี้ยแล้วเราก็จะชนะได้นั่นเองนะฮะทุกคนแต่ว่าถ้าเรายังอัพไม่เต็มทุกหลอดเนี่ย <laughs> ไม่ชนะนะพี่บอกก่อนว่าไม่ชนะอย่างแน่นอนคือยังไงก็ต้องอัพให้เต็มทุกหลอดเท่านั้นครับถึงจะชนะนะเห็นปะแพ้อยู่เละ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดมันนะกิจกรรมนี้พี่แนะนำให้พวกเองเล่นนะฮะซึ่งมา login มาใช้ ดอกกุหลาบในการให้คู่รักหรือให้เพื่อนแล้วก็เข้าโหมด 5 vs 5 อย่าลืมเข้ามารับกล่องหัวใจ รับไปทำไมพี่รับมาเพื่อที่จะแลกพวกนี้ของรางวัลต่างๆ นานาจะเป็นอีโมจิหรือว่า skill การ warp การอะไรอีโมจิอะไรพวกเนี้ยมารับกันแต่ถ้าให้พี่แนะนำว่าแลกอะไรดีให้ทุกคนแลกเป็นกล่องดอกไม้นี้นะฮะอ่ะก่อนแลกไปใช้ครั้งละ 5 เองซึ่งมันได้ง่ายมากพี่ขนาดไม่ค่อยได้เข้าเล่นเกมยังได้ ถ้าถามว่าทำไมถึงรับดอกไม้ไปเพราะในกิจกรรมถัดไปเนี่ยพี่คาดว่ามันจะต้องใช้ดอกไม้ในการส่งให้เพื่อนนะ หรือว่าส่งให้แฟนเนี่ยเพื่อที่จะทำกิจกรรมแล้วได้ของรางวัลมาอย่างแน่นอนฮะปะที่พี่บอกไปว่าในราคา 999 คูปองเนี่ยให้ซื้อกันไว้ทำไมถึงซื้อเห็นป่ะไอเนี่ย 999 คูปองบอกว่าสามารถนำไปแลกรับหิน skin ใหม่ Food Monkey Wukong 110 ชิ้น ซึ่งเราต้องรู้ก่อนนะฮะว่าการอัพ EVO ของไอ้ Monkey Wukong Food เนี่ยมันไม่ได้ใช้หินแค่หินรูปแบบเดียว มันใช้หิน 2 ชนิดนะ หินชนิดแรกที่มันให้มาในราคา 999 คือ 110 ชิ้น อีกอันหนึ่งก็ให้มาใน 31 ชิ้นนะ เพื่ออัพเป็นเลเวล 3 ทันทีในวันที่ 18 ก็คือวันนี้นั่นเองก็คือให้มา 2 ลักษณะเนี่ย แล้วพี่บอกคำเดียวว่าฉากที่พี่ดูไปดูคลิปคนอื่นที่ไปทำมานะ โคตรคุ้ม 999 คุ้มมาก ซึ่งตามที่พี่คิดไว้เลยนะฮะว่ามันคุ้มจริงๆ ก็ใครซื้อก็ขอให้โชคดี ใครไม่เชื่อพี่ก็โชคร้ายไปฮะ ก็ไปต้องไปซื้อไปสุ่มว่าจะได้กี่ชิ้น ดวงสวยมาก ซึ่งวันนี้มันมีคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปพี่คลิปเก่านะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูโป๊ะ คือน้องเขาบอกว่าพี่ผมได้ skin EVO ในราคาแค่ 6,000 กว่า คืออึ้งมากอ่ะพอพี่ไปดู PJY หรือคนอื่นมาในราคาหมื่นกว่าทั้งนั้นเลย ต่อไปไอ้พวกนี้ก็น่าจะเข้ามา login นะทุกคนแล้วก็แค่ซื้อตั๋วไอ้ตัวพรีเมียมแล้วก็มาแลก skin 3 skin นี้แหละ ก็โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างนะพี่บอกเลยนะฮะก็เคยเตือนไปแล้วใช่ไหมว่าให้ซื้อกิจกรรมพวกนี้ไว้ก็ควรซื้อเก็บไว้เพราะ skin พวกนี้มีโอกาสที่จะหาไม่ได้กลับมาขายใหม่แล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยอย่าลืมนะสำหรับคนที่เติมคูปองเนี่ยแล้วก็มาอัปเดต EVO เนี่ยทุกๆ 9 คูปองเนี่ยที่อายมา 999 299 999 1999 คูปอง มันจะให้หิน EVO ทั้ง 2 ประเภทนะ แต่ว่าให้ทีละเล็กทีละน้อยดีกว่าไม่ได้เลยว่ะทุกคนเข้ามารับกันนะฟรีๆเติมแล้วมารับกันด้วยนะ ต่อไปนะฮะจะเป็นไมค์ทองคำนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไมค์ทองคำไอรายการไมค์ทองคำแต่ว่าเป็นไมค์ทองคำใน skin ของไอดอลทั้งหมดตัวสี่ละครสี่ skin นี้นะฮะเข้ามารับกันได้นะครับ ซึ่งรับได้ไอไมค์ทองคำเนี่ยได้จากไหนได้จากการทำกิจกรรมนะทุกคนแล้วมันจะแจกไมค์ทองคำแต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมนี่อยู่ข้างล่างเห็นปะก็เข้ามา login รายวันอะไรพวกนี้แต่ว่ากิจกรรมพวกนี้ <laughs> มันแจกมาแค่3มันอ่ะนอกจากนั้นก็ไปสุ่มเอาเองก็แล้วกันนะฮะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้พวกเองดูกันนะฮะชุดสุดคุ้มเนี่ยในราคาแค่เพิ่มทีละ 10 10 10 10เต็มแค่ 1,000 คูปองเนี่ยพี่บอกคำเดียวว่ามันสุ่มนะฮะคือเราลุ้นไม่ทั้งหมด10 ครั้งอะครั้งละ 10 แล้วมันสุ่มแบบว่าจะมีโอกาสได้ 50 หรือ 100 พวกนี้ถามว่าคุ้มไหมอ่ะพี่บอกคำเดียวนะถ้าพวกเองซื้อ 999 คูปองเนี่ยพวกเองได้หินเนี่ย110 ชิ้น บวกกับไอหินอีกประเภทหนึ่งอ่ะไม่ใช่หินในหน้านี้นะเดี๋ยวพี่ไปหาให้ดูแป๊บเมื่อกี้ก็คือหินนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยหินเนี่ยจะเป็นหินสุ่มในราคา10คูปองเนี่ยสูงสุดแค่100อันนะแล้วตันที่แบบ แล้วเปอร์เซ็นต์การออกคือ 0.098% คือพวกเองพูดเต็มๆเลยนะสุ่ม100ครั้งก็100คูณ1 2พวกเองมีโอกาสแค่ 9.8% ที่จะได้100เนี่ย20ถึงน้อง20เนี่ยกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3 3กล่องข้างหน้าเนี่ยสุ่มไป100ครั้งอ่ะในราคา 1,000 คูปองเองมีแค่เปอร์เซ็นต์แค่ 9.8% เองที่จะได้มัน คือเองมีเปอร์เซ็นต์แค่ไอ้ที่เปอร์เซ็นต์เยอะคือ5 4 3 2พวกเนี้ยออกในก็ออกตันสุดอะสูงสุด50อะแค่นั้นเองไม่คุ้มเลยเว้ยถ้าพวกเองซื้อ999คูปองตั้งแต่ตอนนั้นนะโอ้โห โคตรคุ้มอะ แล้วต่อไปกล่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือกล่อง20คูปองนะพี่บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยกล่องเนี้ยที่เราซื้อใน999คูปองในรอบที่แล้วมันจะให้ทั้งหมด31ชิ้นใช่ไหมแล้วพวกเองดู rate การ drop มัน 0.098% หรือพูดง่ายๆนะในไอชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ที่ออก20 50 100เนี่ย 9.8% ถ้าพวกเองใช้เงินทั้งหมด 2,000 บาท 2,000 คูปองนะฮะใช้เงิน 2,000 คูปองในการเติมซื้อนะฮะแต่ตอนนี้เรามาพูดมันก็สายไปแล้วใช่ไหมเพราะพวกเองไม่ฟังพี่ไงพี่เสียใจที่หลังเตือนอะไรฟังไว้นะแล้วมาซื้อกันด้วยเนี่ยพอเตือนทีหลังเนี่ยมันก็จะเสียใจไงพอมาเสียตังค์เลย เสียดายแป๊บๆเลยนะแต่ว่าถ้าใครมีคูปองน้อยๆก็สามารถลุ้นโชคอะไรกันได้นะฮะก็มีให้ลุ้นเยอะแยะมากเห็นไหมลด 30% 5% อะไรพวกเนี้ยก็แบบ มันแล้วแต่ดวงอะนะพี่พูดตรงๆว่าแล้วแต่ดวงจริงๆแล้วก็อีกอย่างนะฮะตอนนี้มีแพ็กเกจใหม่สำหรับ carry ถาวรตัวอะไรถาวรอะไรพวกเนี้ยมีทั้งหมดทุกหน้าที่แหละมีถาวรหมดแล้วก็ไอตัวเนี้ย skin I A E C A A A I C อะไรพวกเนี้ยของไอตัว คิกเนกอะมันแจกฟรีนะแต่มันเอามาขายลด 70% ด้วยตอนเนี้ย <laughs> คนเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพไปดูนะฮะเผื่อพวกเองทุกคนเนี่ยสงสัยว่าพี่แต่ละเลเวลเนี่ยเราจะได้ของประเภทไหนบ้างโป๊ะเห็นไหมในเลเวลที่1เนี่ยมันจะเพิ่มไอตัว effect skill นะฮะนี่เห็นปะ EVO ระบบใหม่นะเลเวล1คือ effect skill พอตีแล้วแบบมีหมอกสีม่วงอะไรพวกนี้ขึ้นมาพอเลเวลที่2เนี่ยมันจะเพิ่ม effect skill บวกด้วย effect lobby นะฮะก็คือแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ของตัวฟู้ดมังกี้ดีลูฟี่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็เป็นเลเวลที่3เนี่ยจะเป็นโมเดลตัวละครที่แบบว่าเปลี่ยนไอตัวกระบองเป็นกระบองไฟแล้วก็มีไฟขึ้นบนหัวเป็นจะงอยคล้ายๆนกพิราบอะทุกคน แล้วก็มีรูปโปรไฟล์มีกรอบโปรไฟล์มีอีโมจิเลเวลที่4เนี่ยจะเป็นรูปภาพ skin นะฮะรูปภาพ skin ด้วยนะเราได้มาแล้วก็มีเอฟเฟกต์ในล็อบบี้หรือว่าไอที่มันขี่รถบึ้นๆแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ใหม่มามีตัวเป็นๆเลยก็คือจินนี่เป็นผู้หญิงออกมาจากไอตัวไม้กระบองนะทุกคนแล้วก็มีท่าเต้นพิเศษแล้วก็ท่าเต้นอีกหนึ่งอย่างนะที่พอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นรถด้วยแล้วเราสามารถบังคับทิศทางก็คือขี่รถไปบน map ได้อะคือมันโคตรโกงอ่ะพูดตรงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นกรอบโปรไฟล์ส่วนเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว รูปแบบ dynamic นะหรือว่าไอ้พวกแบบว่ามันมีเสียงอะเสียงภาคเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอฟเฟกต์การ warp แล้วก็เอฟเฟกต์การวิ่งเพิ่มเติมของตัววูคองนะซึ่งพี่พูดได้คำเดียวว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะถ้าใครมีตังอยากให้รีวิวตัว skin นี้หรือว่าแบบว่าไว้ใจพี่มากพอแต่พี่ไม่โกงหรอกนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไว้ใจพี่เนี่ยให้พี่สามารถรีวิวกันได้นะทักมาทางเพจเราได้นะครับอยากรีวิวเพราะพี่ไม่มีตังเติมเด้พี่มีอะไรจะแจ้งอีกหนึ่งรอบนะตอนนี้โหมดจัดอันดับใหม่เนี่ยใกล้ที่จะเอ้ยมัน re-rank เรียบร้อยแล้วนี่หว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าโหมดจัดอันดับอันใหม่เนี่ยโอ้โหลดเหลือแพลทินัม1เลยเหรอ มึงเอาแบบนี้จริงดิเจม โคตรได้แรงเลยว่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดูนะตอนนี้โหมดจัดอันดับใหม่เนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือจะได้รับบัตรไอป้องกันดาวเนี่ยสูงสุดแค่2ใบ สูงสุดแค่ถึง2ใบอ่ะสามารถใช้บัตรป้องกันดาวได้แค่ในซีซั่นที่ได้รับเท่านั้นคือพี่บอกได้ว่า คือถ้าพวกเองได้รับบัตรป้องกันดาวนะพยายามใช้ให้หมดภายในซีซั่นนี้เท่านั้นนะฮะอย่าข้ามซีซั่นไม่นั้นอ่ะคือพวกเองจะซวยมากเพราะว่ามันจะไม่ให้ได้ใช้แล้วนะฮะมันหมดอายุขัยแค่นั้นเองครับแล้วก็เดี๋ยวมีการแจ้งเพิ่มเติมนะฮะจากประกาศของ ROV เนี่ยบอกว่าในวันที่ 18 วันนี้นั่นเองระบบ EVO 2.0 เนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยผู้เล่นที่มี skin EVO ที่เป็นนาคอสกับบัตเตอร์ไฟอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาในระดับขั้นของ skin ที่ลดลงนะฮะทุกคนเพราะว่ามันคือมันระบบ EVO มันต่างกันอ่ะมันเลยแบบว่าเหมือนมัน bug มั้งแล้วแต่ว่าทีมงานเนี่ยจะทำการชดเชยส่งหินเลื่อนขั้นให้ภายหลังนะฮะให้กับผู้เล่นที่มีปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยนำไปเลื่อนขั้น skin ให้กลับมาเป็นขั้นเดิมให้ได้นะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่ามาขั้นของมันเป็นยังไงกันแน่มาคนได้เห็นใช่ไหมคือปกติมันก็จะมีถึงเลเวล5นี่แหละแต่ว่าพอระบบใหม่อัปเกรดเข้ามาเนี่ยมันอาจจะถูกลดมาเหลือแค่เลเวล4แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะส่งมาทางกล่องไอของขวัญอีกทีนะฮะเพื่อให้พวกเองเนี่ยเอาหินพวกเนี้ยมาอัพเป็นเลเวล5เหมือนเดิมโดยฉะนั้นไม่ต้องโวยวายไปนะสำหรับคนที่มี skin ไอ EVO ทั้งของนาคอสทั้งบัตเตอร์ไฟเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันโดนลดขั้นมาเนี่ยมันเป็น bug เฉยๆนะอย่าไปทำอะไรมันเด็ดขาดนะครับพี่พูดสั้นๆนะฮะคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้แนะนำไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้แค่มาเพิ่มเติมมาบอกน้องๆกันนั่นเองฮะว่าอย่าไปทำอะไรผิดปกตินะแล้วก็ skin เนี่ยพวกเองอ่ะได้รับแน่นอนแล้วพวกเองมีโอกาสที่จะได้รับ skin ไอตัววูคองเนี่ยไปถึงเลเวล2ด้วยนะฮะโดยที่พวกเองแบบไม่ต้องเติมสักบาทอ่ะเล่นฟรีๆไปถึงเลเวล2อ่ะ คิดดูเองพวกเองคิดว่าพวกเองควรที่จะได้รับไหมอะไปถึงเลเวล2อ่ะ มันดวงดีมากๆเลยนะ มาดูกันดีกว่านะฮะที่เลเวล1เนี่ยเราจะได้อะไรมามันก็เราก็จะเห็นเป็นรูปแบบของเมฆสีขาวปกติเห็นปะก็คือ skin เนี้ยมาฟรีที่ทุกคนได้อย่างแน่นอนถ้าร่วมกิจกรรมเห็นปะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับตีก็ปกติไม่มีอะไรแปลกตี ตี ก็ skin ปกตินะฮะ แล้วก็ เป็นการเดิน ก็ทุกคนเข้ามาดูกันเองได้นะฮะ เดี๋ยวพี่ให้ดูคร่าวๆ แต่พอมาถึงเลเวล2เนี่ยที่ทุกคนสามารถได้รับฟรีถ้าดูคลิปนี้นะฮะ พี่บอกได้คำเดียวว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสวยขึ้น เพราะว่าพอตีเนี่ยมันจะมีตัว damage เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ damage ดิ เป็นรูปแบบ effect skill เนี่ยเพิ่มขึ้นเห็นปะเห็นปะล่องหนปุ๊บเห็นพอตีปุ๊บมีควันลอยลอยขึ้น ก็พี่คิดว่าถ้าเราได้ฟรีเนี่ยในเลเวลของเลเวล2เนี่ยพี่ว่าคุ้มนะฮะ ดีกว่าได้แค่เลเวล1ฟรีแล้วฟรีให้สุดฮะทุกคน อย่าหยุดที่ฟรีแค่เลเวลเดียวเท่านั้นนะ <laughs> โอเคไหม ดูคลิปนี้ให้จบห้ามข้ามนะไม่นั้นพวกเองจะอด skin ฟรีเลยนะครับ อ่ะจากเมื่อกี้เนี่ยพี่ก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าพวกเองสามารถได้ skin ไอตัววูคองเนี่ยไปถึงเลเวล2กันได้ฟรีๆนะฮะซึ่งฟรีๆนะก็เคยแนะนำไปแล้วใช่ไหมต้นคลิปว่าได้จากร้านราเมงเนี่ยแหละเอาหินพวกนี้แหละไปแลกฟรีๆกันได้นะฮะทุกคน แต่ วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ โดยฉะนั้นเรามาแจกโค้ดกันดีกว่า เรามาแจกโค้ดให้ทุกคนได้ skin ฟรีกันโอเคไหมเออ มาเดี๋ยวสักครู่นะ พี่เข้าแป๊บอ่ะ ใส่โค้ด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 เออไม่ใช่เราใส่ดีนะ เราให้คนอื่นใส่ <laughs> ก่อนที่ส่งไอตัววัตถุดิบนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะส่งให้อันนี้พี่มีอยู่หนึ่งเดี๋ยวพี่ให้นี้ แล้วก็พวกเองดูโค้ดกันเอาเองนะ นี่เป็นโค้ดพี่แค่นี้พอปิด <laughs> ก็เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราให้ไปทั้งหมด2โค้ดแล้วนะฮะเพราะว่าพี่เองก็ไม่มีอันจะเด็กแล้ว <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าคำพูดคำจาอะไรไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรที่ไม่ได้มีอะไรความสนุกอะไรมากมายเนี่ยแค่มาอธิบายเพิ่มเติมให้น้องๆเห็นนะฮะถึงความสวยงามของ skin ใหม่นะฮะอยากให้อธิบายอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์กันไว้นะฮะชอบไม่ชอบแต่อย่างใดก็คอมเมนต์อยากให้ทำคลิปหรือว่าอธิบายอะไรกิจกรรมไหนเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ด้วยแล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ